คุณรู้หรือไม่ว่า ความสามารถในการเปลี่ยนสีผิวของกิ้งก่าคาเมเลียนนั้น ไม่ได้มีไว้เพื่อพรางตัวหนีศัตรูอย่างที่เราเข้าใจกันเพียงอย่างเดียว แต่ความจริงแล้ว สีผิวของมันเปลี่ยนแปลงไปตามอารมณ์มากกว่าครับ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าคาเมเลียนตัวหนึ่งรู้สึกโกรธหรือกำลังตกใจ สีผิวของมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีที่เข้มขึ้น สดใสขึ้น หรือแม้แต่มีลวดลายที่ซับซ้อนขึ้นด้วยซ้ำ นี่เป็นวิธีที่พวกมันใช้สื่อสารกันในสังคม แสดงความเป็นเจ้าของอาณาเขต หรือแม้แต่เกี้ยวพาราสีกันด้วยนะ จะว่าไปก็เหมือนกับการใส่เสื้อผ้าตามอารมณ์เลยทีเดียวครับ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือคาเมเลียนไม่ได้มีเซลล์สีเหมือนสัตว์อื่น ๆ แต่มีเซลล์พิเศษที่เรียกว่าไอริโดฟอร์ซึ่งสะท้อนแสงในระดับนาโนทำให้เกิดสีสันที่หลากหลาย และสวยงามอย่างที่เราเห็นกัน สรุปง่ายๆว่าคาเมเลียนเปลี่ยนสีผิวเพื่อบอกอารมณ์ สื่อสาร และแสดงตัวตนมากกว่าแค่พรางตัวเท่านั้นครับ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องเล่าสนุกๆ ที่จะทำให้คุณร้องว้าว ได้อีกนะครับ